ก่อนมังงะโบรูโตะตอนที่ แปดสิบเอ็ด จะมาถึงเวลาของการฝึกของโบรูโตะและซาราดะแล้วโบรูโตะจะทำได้เหมือนกับที่นารูโตะทำหรือเปล่าจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำเกี่ยวกับก่อนมังงะโบรูโตะตอนที่ แปดสิบเอ็ด นะครับผมมันจะมานะครับมันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับผมในตอนที่ แปดสิบเอ็ด นั้นเนี่ยก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดกันแล้วเนี่ยก็ขอฝากเรื่องเสื้อหน่อยก็แล้วกันนะครับผมเพิ่งมีคนซื้อไปสามตัวนะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับยังคงเหลืออยู่นะครับแต่เหลืออยู่เพียงแค่เก้าตัวนะครับแล้วก็จะเหลือลายละแค่สามตัวนะครับก็ขอฝากด้วยก็แล้วกันสำหรับใครที่อยากได้เสื้อนะครับผมก็งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าซึ่งต้องบอกก่อนว่าในตอนที่แปดสิบนะครับของมังงะบรูโตะเนี่ยจบลงโดยการที่บรูโตะนั้นนะครับผมทำใจเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะลุยไปข้างหน้านะครับผมโดยที่จะแสดงให้เห็นเลยว่าเขานั้นเนี่ยคืออุซุมุกิโบรูโตะซึ่งตลอดเนื้อเรื่องของตอนที่แล้วนะครับเราก็จะเห็นว่ามีปฏิกิริยาใหม่นะครับเกิดขึ้นกับทั้งโบรูโตะแล้วก็ทางด้านตัวของซาราดะนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มไปทีละประเด็นเลยละกันนะครับไล่เรียงตั้งแต่ด้านบนหัวของเรื่องเมื่อตอนที่แล้วนะครับผมจนกระทั่งจนกระทั่งถึงด้านล่างนะครับผมว่ามีประเด็นอะไรที่อาจจะเกิดขึ้นในตอนที่ แปดสิบเอ็ด ได้บ้างซึ่งประเด็นแรกเลยคือประเด็นของคาวากินะครับที่ดูเหมือนว่าจะข่มขู่เอดาให้พูดถึงเรื่องของโบรูโตะแล้วก็ทางด้านนารูโตะนะครับว่าโบรูโตะนั้นเนี่ยเป็นคนฆ่านะครับผมซึ่งให้คำตอบกับตัวของชิกามารูนะครับผมโดยพูดแบบนั้นออกไปซึ่งแน่นอนเราจะเห็นแล้วว่าการข่มขู่ของคาวากิเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงเพราะว่าเขาเนี่ยเอามือไปขยำตรงคอเสื้อนะครับของเอดาซึ่งก็ถ้าภาษาบ้านเราก็คือข่มขู่ดีๆนั่นเองนะครับผมซึ่งมันจะมีอยู่ในช่วงท้ายใช่ไหมที่เอดาเนี่ยมันบอกว่ามันจะไม่ตามตัวของโบรูโตะนะครับเพื่อเป็นการไถ่โทษที่มันเนี่ยช่วยเหลือตัวของคาวากินะครับผมมันจะไม่บอกอะไรเกี่ยวกับโบรูโตะให้กับคาวากิแล้วก็ชิกามารุได้ฟังเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมกลัวแต่ว่าถ้าตอนหน้าคาวากิถามและตัวของเอดาไม่พูดเนี่ยมันอาจจะเกิดประเด็นที่ว่าคาวากิเนี่ยโจมตีใส่เอดาก็ได้นะครับผมหรือว่าอาจจะเกิดประเด็นที่ว่าคาวากิเนี่ยฆ่าเอดาก็ได้นะครับแต่อาจจะไม่ได้เกิดในตอนหน้าหรือว่าอาจจะเกิดในตอนต่อไปนะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยตัวของเอดาเนี่ยน่าจะแบบว่าไหลไปได้อีกสักพักหนึ่งนะครับตรงที่ว่าโบรูโตะเนี่ยอาจจะอยู่ในมิติที่เขาไม่สามารถมองเข้าไปถึงได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะไหลไปแบบนี้ได้นะครับสำหรับตัวของเอดาส่วนทางด้านมิสกิเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับมีแต่ความแค้นที่เขาเนี่ยจะไปลงกับโบรูโตะเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มาถึงในส่วนของซาราดะซึ่งตัวของซาราดะเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาเนี่ยขอร้องซาสึเกะใช่ไหมแล้วก็ มีเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุผานะครับเบิกขึ้นมาใหม่เลยนะครับผมซึ่งตรงนี้เรายังไม่รู้แน่ชัดว่าพลังมันคืออะไรนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันละกันว่าพลังมันคืออะไรแต่สิ่งหนึ่งเลยคือเขาต้องฝึกใช้เนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุผาอย่างของซาสึเกะเนี่ยดูเหมือนพอตอนเขาใช้ได้เนี่ยมันจะมีตัวของโอบิโตะใช่ไหมที่อยู่ข้างๆเขาในตอนนั้นนะครับผมก็เลยมีความเชื่อว่าโอบิโตะเนี่ยก็น่าจะพอบอกเทคนิคนะครับหรือว่าบอกวิธีการใช้ให้กับซาสึเกะได้บ้างนะครับก่อนที่ซาสึเกะเนี่ยจะไปบวกที่งานประชุมห้าครั้งนี้นะครับผมก็เลยคิดว่าตัวของซาราดะเนี่ยจะต้องมีโค้ชนะครับที่สามารถช่วยเหลือเขาได้ซึ่งคนคนนั้นเนี่ยก็ไม่น่าจะมีใครอื่นเนาะยกเว้นอาจารย์คนนี้เท่านั้นนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยไปคุยกันในคลิปต่อไปก็แล้วกันว่าคือใครนะครับและเขาเนี่ยพอจะแนะนำอะไรกับซาราดะได้บ้างนะครับผมซึ่งอาจารย์คนนี้เนี่ยรับรองได้ว่าเคยใช้มาอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็มีประสบการณ์ในการใช้เนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุผามาด้วยนะครับผมเพื่อนๆส่วนใหญ่ที่ติดตามนารูโตะมาเนี่ยคงจะเดาถูกใช่ไหมครับว่าผมเนี่ยหมายถึงใครก็ลองเดากันเข้ามาดูก็แล้วกันนะครับผมก็จริงๆเนี่ยก็คิดว่าน่าจะตอบถูกประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วแหละอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะแกล้งตอบไม่ถูกก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่เชื่อมั่นในคนดูผมอยู่แล้วว่าเก่งกันทุกคนนะครับถ้าไปเล่นแฟนพันธุ์แท้นารูโตะนี่คือชนะแน่นอนนะครับผมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปคุยกันดีกว่านะครับผมแต่เราเนี่ยเก็บอาจารย์คนนี้เนี่ยไว้เป็นตัวละครลับในช่องเราหน่อยก็แล้วกันนะครับผมในประเด็นของซาราดะเนี่ยมีประมาณเท่านี้นะครับส่วนตัวของซูมิเระเองเนี่ยก็ต้องฝึกเช่นเดียวกันเพราะเขาเป็นสองคนที่ไม่โดนลบล้างความทรงจำนะครับผมแล้วก็การที่จะเนียนฝึกนะครับก็อาจจะมีเหตุผลต่างๆนานาเช่นเฮ้ยอยากฝึกให้เก่งขึ้นเพื่อที่จะจัดการกับโบรูโตะนะครับผมเผลอๆเนี่ยซาสึเกะหายไปกับโบรูโตะแบบนี้นะครับผมคนที่จะมาบอกข่าวเท็จเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวของเอดาก็ได้หรือไม่ก็ซาราดะก็ได้นะครับที่อาจจะพูดในทำนองที่ว่าซาสึเกะเนี่ยออกตามล่าโบรูโตะนะครับมันก็อาจจะช่วยชะลอนะครับการที่ตัวของโคโนฮะเนี่ยจะส่งทหารนะครับหรือว่านินจาค้นหาเนี่ยตามหาโบรูโตะนะครับเพราะว่าซาสึเกะเนี่ยก็ตามหาอยู่แล้วใช่ไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะช่วยยืดระยะของโบรูโตะแล้วก็ซาสึเกะได้อีกหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าปล่อยเงียบเรื่องเงียบและทุกคนมาสังเกตว่าซาสึเกะหายไปเนี่ยจริงๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับที่ซาสึเกะจะไม่อยู่ในหมู่บ้านและทุกคนเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดอะไรนะครับแต่คนที่จะคิดเนี่ยผมมองว่าเป็นชิกามารูนะครับที่มันเนี่ยคอยสังเกตอยู่เรื่อยๆนะครับว่ามีคนหายมีคนเข้ามีคนออกในหมู่บ้านนะครับและจังหวะนั้นเนี่ยคือซาสึเกะเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านใช่ไหมบวกกับพวกอิโนจินนะครับที่เห็นว่าซาสึเกะเนี่ยมาคว้าตัวของโบรูโตะไปนะครับถ้าซาราดะหรือเอดาไม่ไปพูดในมุมมองแบบนั้นเนี่ยเป็นไปได้ที่ตัวของชิกามารูนะครับจะส่งทหารหรือว่าส่งนินจาเนี่ยไปตามล่าตัวของโบรูโตะเพื่อช่วยเหลือซาสึเกะอีกแรงนะครับซึ่งถ้าจะขจัดความยุ่งยากเรื่องพวกนี้นะครับตัวของเอดาเนี่ยต้องออกตัวปกป้องแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยได้มีการสัญญากับโบรูโตะไว้แล้วด้วยใช่ไหมว่าจะไม่ตามหาถึงแม้ว่าชิกามารุเนี่ยจะสั่งให้มองยังไงนะครับผมซึ่งก็เลย อาจจะเป็นตัวของเอดาเนี่ยแหละที่อาจจะเป็นคนพูดนะครับว่าเฮ้ยโบรูโตะเนี่ยกำลังถูกซาสึเกะตามล่าอะไรแบบนี้นะครับผมอาจจะช่วยเหลือได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจบไปนะครับและคิดว่าน่าจะเกิดในตอนต่อไปด้วยนะเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่ควรจะต้องรีบบอกเพราะว่าถ้าไม่รีบบอกเนี่ยเดี๋ยวคาวากิมันก็มั่วนิ่มสั่งให้คนเนี่ยออกตามล่าอีกนะครับเพราะว่ามันอาจจะโบยให้โบรูโตะก็ได้ใช่ไหมว่าโบรูโตะเนี่ยไม่เพียงแค่จัดการกับตัวของฮินาตะแล้วก็นารูโตะเท่านั้นนะโบรูโตะยังจัดการตัวของซาสึเกะด้วยนะครับผมมันอาจจะโบยมั่วนิ่มแบบนี้ก็ได้นะครับควรจำเป็นจะต้องรีบบอกแล้วก็ในส่วนประเด็นของโบรูโตะนะครับที่จะแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเขาเนี่ยคือคนของโคโนฮะนะครับมีเจตจำนงแห่งไฟใช่ไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยากนะครับเพราะว่าสถานะโบรูโตะแล้วก็นารูโตะเนี่ยแตกต่างกันนะครับผมแต่เหมือนกันแค่ว่าทุกคนเกลียดนะครับแต่ของนารูโตะเนี่ยทุกคนเกลียดจริงนะครับแต่ไม่ได้เกลียดถึงขั้นที่เรียกได้ว่าจงใจอยากจะฆ่านารูโตะทุกคนนะครับผมจะมีบางคนเท่านั้นแหละที่คิดอยากฆ่านะครับแต่ก็ฆ่าไม่ได้เพราะว่ามีรุ่นสามเนี่ยดันหลังอยู่ใช่ไหมมันก็เลยเป็นการแค่ว่าตัวของนารูโตะเนี่ยแค่พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาไม่เป็นอันตรายต่อคนในหมู่บ้านนะครับแล้วก็อยากจะให้คนในหมู่บ้านเนี่ยเห็นว่าเขาเนี่ยช่วยเหลือได้นะครับเพราะว่าความจำของคนในหมู่บ้านคือนารูโตะเนี่ยเป็นพลังสถิตร่างที่เคยทำร้ายหมู่บ้านมาก่อนนะครับแต่ตัวของโบรูโตะเนี่ยคือความจำเนี่ยถูกมองว่า สังหารตัวของนารูโตะนะครับผมที่เป็นโฮคาเงะนะครับผมซึ่งมันก็แตกต่างกันแล้วใช่ไหมบวกกับสถานะเนี่ยไม่มีใครดันหลังของโบรูโตะด้วยนะครับผมคือทุกคนเนี่ยจ้องที่อยากจะฆ่าทุกคนเนี่ยจ้องที่อยากจะจัดการหมดเลยนะครับแล้วก็โบรูโตะเองเนี่ยยังคงมีนะครับศัตรูที่แอบแฝงอยู่ในความมืดนั่นก็คือโค้ดด้วยนะครับคือระบบการจัดการเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับก็เลยอยากจะรู้ว่าตอนต่อไปเนี่ยโบรูโตะจะฝึกแบบไหนและเขาเนี่ยจะทำได้เหมือนนารูโตะหรือเปล่านะครับผม mission แรกก็อาจจะเป็นในเรื่องของการฝึกให้ตัวเองแข็งแกร่งก่อนแล้วก็ค่อยๆช่วยเหลือนะครับคนในหมู่บ้านไปเรื่อยๆแบบนารูโตะใช่ไหมแบบหมู่บ้านมีปัญหาก็คอยช่วยอยู่ในเงามืดอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับตรงนี้เนี่ยต้องรอดูว่าแผนการของโบรูโตะเนี่ยจะถูกระบุมาในตอนหน้าเลยหรือไม่นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่น่ากังวลในตอนหน้าเลยนะครับที่มีโอกาสจะเกิดเนี่ยคือซาสึเกะเนี่ยอาจจะโดนโบยว่าเป็นผู้กบฏอีกหนึ่งคนก็ได้นะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าทางด้านตัวของทีมสิบนะครับผมที่นำโดยชิกาไดเนี่ยจะไปแจงอะไรหรือเปล่านะครับหรือว่าจะไปแจงมั่วๆหรือไม่นะครับถ้าไปแจงแบบมั่วๆให้กับชิกามารุได้ฟังเนี่ยก่อนที่เอดาจะกลับไปถึงนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ที่ผลออกมาเป็นซาสึเกะนะครับกลายเป็นกบฏแล้วก็ดูเหมือนว่าการเปลี่ยนความทรงจำของเอดาเนี่ยจะส่งผลไปถึงมิติที่โค้ดอยู่นะครับนั่นก็แสดงว่าคนทั่วโลกนะครับผมหรือมิติไหนเนี่ยก็ไม่อาจหลีกพ้นนะครับก็อาจเป็นไปได้ว่า ทุกคนในหมู่บ้านห้ายักษ์ใหญ่เนี่ยก็คือได้รับความทรงจำที่ตัวของโบรูโตะเนี่ยเป็นคนนอกและคาวากิเป็นลูกของนารูโตะแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากนี้เนี่ยอาจจะเป็นการตามล่าตัวของโบรูโตะและซาสึเกะอย่างเป็นจริงเป็นจังนะครับผมถ้าเกิดขึ้นแบบนี้ในตอนหน้าจริงๆนะครับโบรูโตะเนี่ยจะถูกตามล่าหนักกว่าที่นารูโตะถูกแสงอุสาตามล่าอีกนะครับผมคืออันนี้เนี่ยห้าหมู่บ้านยักษ์ใหญ่เลยนะคนค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับแสงอุสาเนี่ยยังแค่สิบคนใช่ไหมหรือว่านิดหน่อยนะครับอาจจะมีริ้วล้อบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะถึงขั้นขนาดที่ตัวของโบรูโตะเนี่ยกำลังจะโดนในอนาคตอันใกล้นี้นะครับผมซึ่งก็ต้องรอดูกันว่าเรื่องที่เราพูดคุยเล่นกันในตอนนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในตอนหน้าเลยหรือเปล่านะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นสูงเลยนะสำหรับในตอนที่ แปดสิบเอ็ด ของมังงะโบรูโตะและเพื่อนๆคิดเห็นยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยจะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแต่อย่าลืมนะครับฝากเรื่องเสื้อด้วยก็แล้วกันสำหรับวันนี้ไปเว้ย